สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมด และรายการภาษาพลาซ่า แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย วันนี้มาดามมดมีคำย่อที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากกันนะคะงั้นเราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะสมมติว่าดิฉันกำลังสนทนาภาษาคุณนายกันอยู่ค่ะว้ายคุณนายเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทำไมหน้าตาดูมีความสุขจังเลยคะ ที่มีความสุขก็เพราะว่าลูกของดิฉันทุกคนเป็นใหญ่เป็นโตค่ะคุณนายลำเส้นใยประสาทอย่างลูกคนโตเป็นพกยคนที่สองทำงานอยู่ที่ปปสคนที่สามทำงานอยู่ที่กอปคคนที่สี่ทำงานอยู่ที่กอรมนคนสุดท้ายไม่รู้ใช่คนหรือเปล่าเป็นผกคคุณนายเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอาหันฟังไม่รู้เรื่องฮะได้ค่ะอาหันจะพูดใหม่ ลูกสาวคนโตเป็นเภสัชกรหญิงลูกคนที่สองทำงานอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คนที่สามทำงานอยู่ที่กองอำนวยการป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์คนที่สี่ทำงานอยู่ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในคนสุดท้ายเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ค่ะเดี๋ยวเราไปทวนคำย่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมดเวลาของมาดามมดแล้วล่ะค่ะพบกันได้ใหม่ทาง playchannel สวัสดีค่ะ